สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยนะครับถอยเลียบฟุตบาทถอยยังไงให้ตรงนะครับไม่คดเคี้ยวเลี้ยวเป็นงูนะครับมีวิธีการยังไงมีวิธีสังเกตยังไงนะครับให้รถเราถอยตรงนะครับเลียบกับฟุตบาทขนานไปกับฟุตบาทได้ตรงนะครับไม่ เลี้ยวเป็นงูนะครับวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเลยครับ ครับการถอยหลังนะครับ เพื่อนๆหลายคน จะงงนะครับเวลาถอยหลังทำไมถอยไม่ตรงนะครับ เวลาถอยหลังนะครับเพราะว่า เพื่อนๆถอยหลังเนี่ยนะครับจะไม่มีจุดยึดหลักนะครับ นะครับเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะว่าถอยหลังทำไมถอยไม่ตรงสักทีนะครับนะครับเวลาถอยหลังนะครับเวลาเพื่อนๆถอยหลังนะครับเพื่อนๆก็จะถอยดูกระจก ด้านขวานะครับ ดูกระจกด้านขวาเสร็จดูกระจกด้านซ้ายนะครับ พอดูกระจกเสร็จแล้วแต่เพื่อนๆไม่รู้ว่าต้องดูยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเวลาถอยรถนะครับ เราเมื่อเราไปจอดเทียบฟุตบาทนะครับ เราจอดเทียบฟุตบาทเสร็จแล้วนะครับเราจะถอยรถนะครับเราจะดูยังไงว่าเราจะถอยตรงไม่ตรงนะครับอย่างนี้ครับเวลาเราถอยรถนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับ หาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเป็นจุดยึดเหนี่ยวนะครับ จุดยึดเหนี่ยวยังไงพี่ตั้มนะครับเวลาเราจะถอยนะครับจุดที่เราจะยึดเหนี่ยว ยึดหลักนะครับนั่นก็คือว่า เราจะถอยนะครับเราก็ถ้าเราอยู่ข้างฟุตบาทนะครับเราก็ใช้แนวฟุตบาทนี้นะครับเป็นจุดยึดหลักนะครับแต่ถ้ามีเส้นนะครับมีเส้นข้างๆฟุตบาทก็ยิ่งดีใหญ่นะครับเราก็จะใช้เส้นข้างฟุตบาทในการเป็นตัวยึดนะครับว่าเรา จะ ใช้ อะไรเป็นตัวยึดหลักนะครับให้เรายึดนะครับให้เรามอง ยึดจับนะครับมองว่าเราจะใช้สิ่งไหนนะครับในการยึดนะครับอย่าง ถ้าเพื่อนๆนะครับจอดเทียบฟุตบาทนะครับจอดเทียบฟุตบาทก็ใช้ฟุตบาทนะครับเป็นตัวยึดนะครับอย่างฟุตบาทนะครับข้างฟุตบาทมีเส้นเราก็ใช้ เส้นข้างฟุตบาทเป็นจุด ยึดนะครับ เราจะถอยนะครับเราก็เดินเราก็หักอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะถอยไปทางซ้ายหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายครับนะครับหมุนมาปุ๊บนะครับดูครับดูว่า เราหันพอเราหัน เส้นเข้าซ้ายใช่ไหมครับเราก็คืนพวงมาลัยตรงครับนะครับ เดินเข้าไปหาเส้นครับนะครับเดินเข้าไปหาเส้นปุ๊บนะครับ พอเดินไปหาเส้นเสร็จแล้วนะครับ เราจะ มีความรู้สึกว่าล้อหลังเราจะทับเส้นนะครับ สังเกตได้จาก กล้องมองหลังก็ได้ครับนี่ครับกล้องมองหลังนะครับในการทับเส้นนะครับ ดูเส้นมองหลังก็ได้ครับนะครับ ดูเส้นมองหลังก็ได้ครับนะครับเนี่ยตรงกล้องมองหลังนะครับด้านท้ายเรานะครับจะเข้าไปหาตรงเส้นนะครับทีนี้นะครับพอเรา ด้านหลังนะครับเราทับเส้นแล้วนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวาครับนะครับเพื่อให้รถนะครับ ขนานกับเส้นนะครับค่อยๆหมุนไปครับแล้วก็พอเราหมุนพวงมาลัยนะครับค่อยๆปล่อยไปครับนะครับ เราจะเจอว่าเส้นค่อยๆโผล่ออกมานะครับนะครับเราจะเห็นเส้นนะครับว่าเส้นเริ่มโผล่มาแล้วนะครับพอโผล่มาปุ๊บนะครับ เราดูว่า ตัวถังเราขนานกับเส้นไหมนะครับ ตัวถังขนานกับเส้นหรือยังนะครับ ตัวถังตอนนี้ตัวถังขนานกับเส้นแล้วนะครับยืนยันด้วยอะไรครับยืนยันด้วยกล้องมองหลังนะครับว่านี่ครับเส้นสีเขียวของเรานะครับกับ เส้นสีขาวขอบถนนขนานกันนะครับหรือเส้นสีเขียวกับฟุตบาทนะครับขนานกันนะครับก็แสดงว่าเราจอดได้ขนานแล้วนะครับทีนี้นะครับพอเราจอดขนานใช่ไหมครับเราก็คืนล้อตรงครับนะครับ คืนล้อตรงครับนะครับ พอคืนล้อตรงใช่ไหมครับเราก็ถอยเลยครับ ถอยยาวๆเลยครับนะครับถอยยาวๆเลยนะครับ นี่ครับถอยยาวๆเลยครับ นะครับเห็นไหมครับเราก็จะถอยตรงแล้วนะครับ เวลาเราถอยนะครับพอเราคืนล้อตรง นะครับพอเราคืนล้อตรงเรียบร้อยนะครับเราถอยยาวๆนะครับพอเราถอยยาวๆเนี่ยนะครับเราไม่ต้องหมุนพวงมาลัยนะครับแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ว่ะ มันยัง ชิดฝั่งซ้ายไม่พอนะครับมันยังชิดไม่พอนะ เวลาเราเลี้ยวนะครับ เวลาเราจอดนะครับเรายังชิดฝั่งซ้ายไม่พอนะครับทีนี้เราก็หมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายนะครับ เราทีนี้พอเรา ระยะห่างเนี่ยนะครับ มันห่างประมาณนึงแต่เราอยากเข้าไปใกล้อีกนะครับเราก็นะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายนิดนึงนะครับ นะครับค่อยๆหมุนดูครับนะครับค่อยๆหมุนดูครับแล้วพอรถมันเฉเข้าใช่ไหมครับพอรถเฉเข้าปุ๊บนะครับใกล้ๆเส้นปุ๊บเราก็คืนให้ล้อตรงครับนะครับพอคืนล้อตรงนะครับ รถจะค่อยๆไหลไปครับนะครับ รถจะค่อยๆไหลไปนะครับแต่ถ้า เรายังไม่เห็นเส้นโผล่ออกมานะครับ เราก็หมุนขวานะครับเพิ่มหมุนขวาดึงกลับนิดนึงนะครับก็ค่อยคืนครับโดยที่เรายึดหลักนะยึดหลักว่าขอบฟุตบาทเป็นหลักนะอาศัยดูขอบฟุตบาทดูกระจกมองข้างนี้นะครับพอเราเห็นนะครับพอเราเริ่มเห็นว่าเส้นสีขาวนะครับเริ่มโผล่มาแล้วนะครับเอาละเราเหยียบบนเส้นสีขาวแล้วนะครับเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ นะครับตอนนี้เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับทีนี้เราลงไปดูครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ นี่นะครับนี่ก็คือเมื่อเรา ทับเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราขับรถเข้ามาใกล้เส้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถอยมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะ เลื้อยเป็นงูนะครับสเปซสปะนะครับเราก็ใช้นะครับเส้นนะครับหรือขอบฟุตบาทเป็นจุดยึดของเรานะครับในการกะระยะพี่ตั้มกะระยะยังไงครับก็กะระยะอย่างนี้ครับตัวถังรถนะครับขนานกับเส้นหรือตัวถังรถขนานกับขอบฟุตบาทนะครับใช้ในการ จุดยึดนะครับ บางทีเพื่อนๆนะครับเวลาถอยหลังมานะครับเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงนะครับเราก็ใช้นะครับ ขอบ ตัวถังเรานะครับแล้วก็ขอบฟุตบาทนะครับเป็นตัวยึดนะครับ ก็คือให้ตัวถังนะครับ แล้วก็ขอบฟุตบาทนะครับขนานกันนะครับ ขนานกันนะครับเส้นขนานกันนะครับถ้าตัวถังเรานะครับขนานกับฟุตบาทหรือว่าเส้นขอบนะครับก็จะทำให้เรานะครับถอยหลังตรงนะครับ ถ้ารถเราไม่ตรงนะครับเราก็ปรับพวงมาลัยเอานิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับเวลาเราจะถอยนะครับเราก็ นะครับหักพวงมาลัยนะครับไปฝั่งซ้ายนะครับค่อยๆถอยไปครับนะครับดูเส้นนะครับ นะครับพอเส้นเรานะครับขนานนะครับไม่พอเส้นเรานะครับพอรถเรานะครับเข้าไปหาเส้นใช่ไหมครับเราก็คืนพวงมาลัยนะครับคืนล้อให้ตรงนะครับคืนล้อให้ตรงไม่พอนะครับต้องหมุนเลยมาอีกทีนึงนะครับต้องหมุนเลยไปทางขวาด้วยนะครับให้เส้นสีขาวนะครับโผล่ขึ้นมาครับนะครับ เส้นสีขาวโผล่ขึ้นมาปุ๊บนะครับ พอเส้นสีขาวโผล่ขึ้นมานะครับเริ่มเห็นเส้นสีขาวแล้วนะครับเริ่มเห็นแล้วปุ๊บแล้วก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับนะครับพอพวงมาลัยตรงปุ๊บนะครับเราก็ถอยยาวเลยครับนะครับพอถอยยาวเสร็จแล้วนะครับเราไม่ต้องหมุนนะครับเราไม่ต้องหมุนพวงมาลัยเลยนะครับเราหมุนเราแค่นะครับประคองพวงมาลัยนะครับประคองพวงมาลัยนะครับเท่านี้นะครับ เราก็จะถอยแบบตรงๆได้เลยนะครับเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถอย ยังไม่เป็นนะครับถอยยังไม่เก่งนะครับเวลาต้องถอยหลังข้ามฟุตบาทเนี่ยครับก็กลัวว่า รถนะครับล้อแม็กจะไปครูดข้างฟุตบาทนะครับล้อแม็กสวยๆเพิ่งออกมาจากโชว์รูมนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็กลัวว่าล้อแม็กเราจะ ถอยไปจะ ครูดฟุตบาทไหมนะครับอย่างนี้นะครับเวลาเพื่อนๆถอยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆถอยแล้วเลื้อยเป็นงูเนี่ยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เพื่อนๆไม่ทราบนั่นก็คือว่าเวลาเราถอยนะครับเราต้องจับหลักนะครับเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งบนถนนเป็นหลักนะครับ เอามาเป็นหลักเสร็จแล้วก็เอามาเทียบกับตัวถังของเรานะครับโดยการนะครับเวลาเราถอยนะครับเราก็มองกระจกมองข้างนะครับไม่ว่าเราจะถอยฝั่งไหนนะครับ ถอยฝั่งซ้ายก็มองกระจกข้างฝั่งซ้ายถอยฝั่งขวาก็มองกระจกข้างฝั่งขวานะครับ ถ้าเราถอยฝั่งซ้ายนะครับยกตัวอย่างนะเราถอยฝั่งซ้ายนะครับเราก็มองกระจกข้างฝั่งซ้ายว่า มีฟุตบาทไหมมีขอบถนนไหมนะครับมีเส้นตีให้เราไหมนะครับหรือว่ามีเสามีต้นไม้อะไรให้เราดูเป็นแนวไหมนะครับทีนี้นะครับพอเราจับได้แล้วนะครับว่ามีฟุตบาทนะ มีเส้นนะครับเราก็ถอยเข้าไปหาเส้นครับถอยเข้าไปหาเส้นนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะถอยฝั่งซ้ายแล้วก็หมุนพวงมาลัยซ้ายครับหมุนไปปุ๊บนะครับแล้วก็ถอยไปครับค่อยๆถอยไปพอถอยไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรามีความรู้สึกว่าบังโคลนล้อหลังตรงกับเส้นเหยียบกับเส้นใกล้กับเส้นปุ๊บเราก็คืนล้อตรงครับพอคืนล้อตรงแล้วก็ถอยไปหน่อยนึงครับพอถอยหน่อยนึงยังไม่พอครับเพื่อนๆครับยังไม่พอครับ ยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเมื่อเราถอยเข้าไปใกล้เส้นแล้วนะครับเราคืนพวงมาลัยตรงเสร็จแล้วเราก็ต้องหมุนขวาด้วยนะครับหมุนขวาครับค่อยๆหมุนขวาไปประมาณนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆถอยไปครับพอถอยเสร็จนะครับเราก็ดูลายนะครับดูลายฟุตบาทดูลายเส้นนะครับว่าเริ่มเผยออกมาจากตัวถังเรายังนะครับพอมันปรากฏเริ่มปรากฏออกมาปึ๊บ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 นะครับแล้วก็ ค่อยๆคืนเราอย่าเพิ่งคืนพวงมาลัยนะเราลองให้เราเห็นเส้นนะครับลองให้เห็นเส้นขนานกับตัวถังเราก่อนนะครับพอเส้นขนานกับตัวถังเราปุ๊บเราก็คืนให้ล้อตรงครับทีนี้นะครับเมื่อล้อตรงนั่นหมายความว่าตัวถังเราขนานกับเส้นข้างฟุตบาทตัวถังเราขนานกับฟุตบาทนะครับเราก็ถอยยาวๆได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องหมุนพวงมาลัยแล้วนะครับเพราะว่ารถเราตรงกับฟุตบาทแล้วนะครับแล้วก็ถอยมายาวๆเลยครับถอยยาวๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะถอยยาวขนาดไหนนะครับแต่ว่านะครับ บางทีฟุตบาทมันก็ไม่ได้ตรงแนวเป็นเส้นตรงนะครับเส้นขอบถนนมันก็ไม่ได้ตรงบางทีถนนมันมีเส้นโค้งมีโค้งของมันนะครับเราก็ต้องดูเส้นนะว่ามันโค้งไปทางไหนนะครับถ้าโค้งไปทางซ้ายนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยซ้ายตามนะครับถ้ามันโค้งไปทางขวานะครับเราก็หมุนพวงมาลัยขวาตามนะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็จะถอยได้ตรงแล้วนะครับทีนี้ก็เพื่อนๆนะครับเมื่อเพื่อนๆรู้เคล็ดลับตัวนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับที่เราต้องถอยตรงๆนะครับบางทีเราขับรถไปปุ๊บไปหาญาติเอาเลยบ้านนะครับเอาถอยมาครับ เวลาเราขับรถไปหาเพื่อนนะครับเอาถอยขับรถเลยไปแล้วเราต้องถอยกลับมาเราก็ต้องถอยกลับมานะครับวิธีถอยให้ตรงกับถนนก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับแต่ว่านะครับถอยรถนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับมีรถอยู่ข้างหลังไหมนะครับมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังไหมนะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องถอยหลังก็โอเคนะครับนั่นก็สะดวกมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกล้องถอยหลังเพื่อนๆก็ต้องระวังดีๆนะมองกระจกซ้ายมองกระจกขวามองกระจกมองหลังด้วยนะครับเพื่อที่เราจะไม่ขับไปชนคนที่เขาเปิดประตูออกมาหรือว่าปั่นจักรยานออกมาหรือว่าเด็กวิ่งเล่นกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยนะครับให้เลียบฟุตบาทนะครับให้ตรงนะครับแล้วก็เวลาถอยนะครับไม่เลื้อยเป็นงูนะครับเรามีวิธีการนั่นก็คือการดู ฟุตบาทเป็นหลักนะครับดูเป็น เส้นเป็นหลักนะครับวิธีการนี้นะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ถอยนะครับขนานกับฟุตบาทไปได้นะครับไม่คดเคี้ยวเลี้ยวเป็นงูนะครับวิธีการง่ายๆหลักๆก็คือว่าเราแค่หาตัวจับให้ได้ก็พอครับว่าเราจะจับเอารถเรานะครับตัวถังเราเนี่ยตัวถังรถของเรานี่นะครับขนานกับสิ่งไหนนะครับ ให้เอาสิ่งนั้นนะครับจับแล้วเราก็เอาตัวถังเรานะครับ ขนานกับตัวรถนะครับโดยการใช้พวงมาลัยคุมนะครับคุมรถหมุนซ้ายหมุนขวานะหมุนยังไงครับพี่ตั้มนะครับก็หมุนโดยการถ้าเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายก็หมุนซ้ายครับเราจะเลี้ยวไปทางขวาก็หมุนขวาง่ายๆเลยครับง่ายๆไม่ต้องจำอะไรมากมายนะครับอาจจะเลี้ยวไปทางจะถอยหลังไปทางซ้ายนะครับก็หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายนะครับจะถอยไปหลังไปทางขวาก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับง่ายๆเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะในการถอยรถยาวๆนะครับถอยยาวๆแล้วก็ถอยให้รถเป็นเส้นตรงนะครับ ก็นำทริคดีๆนำประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ